สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆต้องเรียนออนไลน์นะคะ ช่วงนี้นะคะ โรคระบาดก็หนักขึ้นทุกวันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆก็ต้องเตือนนะคุณพ่อคุณแม่ไปฉีดยาด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะที่สำคัญนะคะ ทีนี้เราจะมารู้จักคำว่า สวม ห่าง แล้วก็ล้างนะคะสามตัวนี้นะคะ สวมก็คือสวมหน้ากากอยู่ตลอดเวลานะคะ ฝึกสวมให้ติดเป็นนิสัยนะคะ นักเรียนจ๋า สองก็คือ สองก็คือ เว้นระยะห่าง อย่าไปอยู่ใกล้กันนะคะ เราต้องเว้นระยะให้ห่างกันนะคะ อย่างเช่นยกตัวอย่าง เวลานักเรียนจะไปไหนอย่าไปอยู่ที่คนเยอะๆนะคะ ต้องเว้นไว้นะคะ ทีนี้สุดท้ายคือสามล้าง นะคะ ล้างก็คือหมั่นล้างมือ ล้างมือบ่อยๆ ล้างให้สะอาดนะคะ หมั่นล้างให้สะอาดเพื่อป้องกันโรคติดต่อนะคะ จะได้ไม่เข้ามาอยู่ใกล้เราถ้าเราทำความสะอาดอยู่ทุกวันนะคะ ล้างมือนะคะ ทีนี้เราจะมาเข้าในหน่วยการเรียนรู้ของเราแล้วนะคะ นักเรียนครับ นักเรียนฟังคุณครูอยู่หรือเปล่าเอ่ยทางบ้านนะคะ ฟังอยู่หรือเปล่าคะช่วยกันตอบได้นะคะ สัปดาห์นี้คุณครูสอนในเรื่องของอะไรเอ่ย นักเรียนพอจะรู้ไหมเอ่ย อ่าเรามาเรียนรู้ในสัปดาห์ที่ห้าแล้วนะคะ นะคะหน่วยนี้ก็คือสัปดาห์ที่ห้าแล้วนะคะ เรื่องของขยับกายสบายชีวีนะคะ ขยับกายสบายชีวีนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด รู้สึกจะเป็นอ่าห้าตอนด้วยกันนะคะ ห้าตอนด้วยกัน ก็จะมีตอนที่หนึ่งชนิดของการออกกำลังกาย ชนิดของการออกกำลังกายเป็นยังไงนักเรียนทราบไหมเอ่ย ชนิดของการออกกำลังกายก็คือ การเล่น อ่าการเล่น การเล่นไม่ว่าเราจะเล่นกีฬาอะไรก็แล้วแต่นะคะ นั่นคืออยู่ในชนิดของการออกกำลังกาย การเล่น การวิ่ง อ่าการวิ่งก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายนะคะ การตี เบ็ดก็ถือเป็นการออกกำลังกาย การฟังเพลงร้องเพลงก็ถือเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะคะ ทีนี้ประโยชน์ของการออกกำลังกายบ้างอ่าข้อที่สองจะเป็นประโยชน์ของการออกกำลังกาย การออกกำลังกายนี้ก็จะอยู่ในช่วงของการ <coughs> เอ้ยอะไรนะนักเรียนพอจะรู้ไหมเอ่ยไหนลองตอบคุณครูหน่อยสิคะ เอ้ประโยชน์ของการออกกำลังกายก็คือทำให้ร่างกายเป็นยังไงคะแข็งแรง ร่างกายเราแข็งแรงด้วยนะผิวพรรณก็จะสวย ผิวพรรณสดใส นะคะ หน้าตาก็จะสดใสด้วย เป็นสีอะไรนะสีชมพู นะคะไม่ดำไม่มืดถ้าเราออกกำลังกายทุกส่วนของร่างกายนะคะ แล้วก็จะทำให้เคลื่อนไหวร่างกายได้ง่ายด้วยจะเดินไปไหนมาไหนหยิบของหยิบอะไรคุณพ่อคุณแม่ก็จะสะดวกแล้วก็อะไรนะคล่องตัวด้วยนะคะนะคะ ทีนี้มาดูข้อที่สามการปฏิบัติตนในการออกกำลังกายบ้าง การปฏิบัติตนในการออกกำลังกาย การออกกำลังกายนี้เราต้องออกกำลังกายให้ถูกวิธีด้วยนะคะนักเรียนจ๋า ออกกำลังกายให้ถูกวิธี นะคะแล้วก็ไม่อะไรอ่ะไม่ใช้เวลามากเกินไปนะคะ อย่างเช่นน้องๆอนุบาลเนี่ยเราออกกำลังกายประมาณสักสิบนาทีสิบห้านาทีนะคะ ก็โอเคแล้วนะออกกำลังกายให้เหมาะสมกับเวลานะคะ ที่สำคัญทีนี้เรามาดูประโยชน์ของการออกกำลังกายอ่า เมื่อกี้ก็ผ่านแล้วประโยชน์ของการออกกำลังกาย นะคะชนิดของการออกกำลังกายแล้วก็การปฏิบัติตนในการออกกำลังกายทีนี้เรามาดูการเล่นเครื่องเล่นสนามบ้าง เครื่องเล่นสนามก็จะเป็นการออกกำลังกายของน้องๆเหมือนกันแล้วน้องๆไปเล่น เราก็ต้องดูแลความปลอดภัยนะคะ นะแล้วก็วิธีการเล่นที่ถูกวิธีด้วยคุณครูก็ต้องคอยดูนะคะถ้าลูกอยู่ที่เรียนคุณครูก็ต้องคอยดูลูกนะคะ จะให้ปล่อยเล่นตามลำพังก็ไม่ได้ ต้องดูนะคะตรงนั้นนะคะนี่คือการ ออยู่ในหน่วยของขยับกายสบายทีวีนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราเจอกันกับคุณครูพี่นานะคะ คุณครูลูกน้องๆคงไม่ลืมนะคุณครูพี่นานะคะทีนี้ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูที่สัปดาห์นี้เราได้ไปแล้วนะคะการการเรียนรู้ในเรื่องของการออกกำลังกายประโยชน์การ พักผ่อนอยู่ในการออกกำลังกายทั้งนั้นเลยค่ะนะคะทีนี้เรามาร้องเพลงกันหน่อยดีไหมคะเพื่อที่จะขยับร่างกายของเราไปด้วยดีไหมคะ สนุกไปด้วยโอเคไหมคะทางบ้านโอเคไหมคะ โอเคไหมคะอ่าโอเคเราไปด้วยกันเลยค่ะอ่าร้องตามคุณครูไปก่อนนะคะ ร้องตามคุณครูนะคะพร้อมไหมยังเอ่ย อ่าพร้อมแล้วไปด้วยกันเลยค่ะอ่า มาเถิดมา มาเถิดมาใช้เวลาว่างให้สนุก ใช้เวลาว่างให้สบาย มาเถิดมามาออกกำลังกายเพื่อร่างกายได้แข็งแรง เที่ยวหนึ่งนะคะมาเถิดมา มาเถิดมาใช้เวลาว่างให้สนุก มาเถิดมา มาเถิดมา ใช้เวลาว่างให้สบาย ใช้เวลาว่างให้สบายโอเคแค่นี้เองร้องได้ไหมคะนักเรียนจ๋าทำได้ไหมคะ ไม่ยากนะคะนักเรียนต้องไปหัดร้องด้วยนะคะ ได้ไหมคะนักเรียนหัดร้องด้วยนะคะเราไม่ต้อง ไปใช้ลีลาอะไรมากมาย นะคะนักเรียนอยู่ทางบ้านนักเรียนก็ฝึกร้องไปแล้วก็ใส่ท่าทางไปด้วยนะคะและเดี๋ยวในแบบฝึกก็มีนะคะหนูที่ทำแบบฝึกยังไม่เสร็จนะคะให้นักเรียนทำต่อไปเลยใบงานของคุณครูพี่รบนะคะสัปดาห์ที่แล้วนะคะให้ลูกทำไปได้เลยนะใบงานนั้นนะสัปดาห์นี้นะคะให้นักเรียนทำในหนังสือที่คุณครูให้ไป สามเล่มนะคะถ้านักเรียนยังทำไม่เสร็จก็นักเรียนทำต่อไปได้เลยนะคะฝึกระบายสีฝึกอ่าน ฝึกลากเส้นนะคะจะมีหมดเลยในนั้นนะคะขอให้นักเรียนทำด้วยนะคะอย่าลืมนะคะ เปิดดูไปด้วยนะในออนไลน์ที่ครูจะส่งไปในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ